มาบอกดวงชาววันเสาร์ค่ะ จากวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันเสาร์ใน ห้า วันนี้ แม่หมอจะบอก ทุกๆ ห้า วันนะคะ จะได้จำได้ง่ายๆ บอกทีละ ห้า วันละกัน เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม มิใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อาจจะตรงบ้างสำหรับบางคน เริ่มอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ถ้าเกี่ยวกับงานก็จะหมายถึง คนที่ทำงานอยู่ในช่วงทำงาน ถ้าการเรียนก็อยู่ในช่วงเรียนหนังสือนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันเสาร์ เริ่มจากวันที่ สิบหก คุณได้ไพ่หกไม้เท้าค่ะ ไพ่แห่งชัยชนะ วันนี้เรื่องการงานของคุณที่คุณทำมานานแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นรางวัลสำหรับคุณนะคะ คุณจะมีข่าวดีเรื่องการงาน คนทำงานประจำคุณได้ตำแหน่งค่ะ คนทำมาค้าขายหรือว่าธุรกิจทั่วไป วันนี้การงานของคุณให้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ คุ้มค่ากับความเหนื่อยยากลำบาก นี่คือไพ่ของคนขยันหมั่นเพียร หนักเอาเบาสู้ อัศวินค่ะ ผู้ไม่ยอมแพ้ ในที่สุดการงานของคุณก็บรรลุเป้าหมายนะคะ มาถึงวันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด นี้ชาววันเสาร์จะคิดมาก เครียด มองทุกอย่างเป็นปัญหาไปหมด แล้วคุณก็จะมองไม่เห็นทางออก วิตกกังวล อึดอัดใจ ไอ้โน่นก็ปัญหานี่ก็ปัญหา เป็นคนคิดมาก เครียดค่ะ มีทางออกคือ ตั้งสติค่ะ ค่อยๆคิดไปว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนกัน รอบๆตัวคุณก็คือปัญหาของคนอื่น ซึ่งเราไม่สามารถ จะไปแก้ไขให้คนอื่นได้ ทั้งหมด เราอาจจะแค่ บอกทาง เขาจะเป็นคนตัดสินใจไปเองอย่างนี้นะคะ ปัญหาของคนอื่น ก็คือปัญหาของคนอื่น เหมือนเราหายใจแทนเขาไม่ได้ประมาณนั้นแหละค่ะ ให้กลับมาคิดพิจารณาที่ตัวเราเองดีกว่า คุณก็จะเข้าใจ นะคะ แล้วก็จะสบายใจขึ้น เหมือนถ้า เราจะบอกทางเขา เขาหลงทางเขาไปไม่ถูก เราก็จะบอกเขาว่า เดินตรงไปหรือว่าเลี้ยวซ้ายหรือขวา นี่สมมตินะคะ แต่การที่เขาจะไปน่ะ มันเป็นเรื่องของเขา เราจะไปแทนเขา ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำไม อย่างนี้เราเป็นเพียงแต่ผู้บอก ตอนนี้คุณเครียดอึดอัด เพราะปัญหาของคนอื่นค่ะ นาภัยบอกรอบข้างคุณนี่คือดาบ ดาบคืออุปสรรคและปัญหา ปัญหาของคนอื่นทั้งนั้น <laughs> แล้วคุณก็ไปไหนไม่เป็น ทั้งๆที่คุณลืมตาขึ้น แล้วคุณก็เดิน หลบหลีกปัญหานั้นได้ อย่างนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคุณจะเข้าใจ มาถึงวันที่ สิบแปด เมษายน เช้าวันเสาร์ ไพ่หนึ่งไม้เท้า นี่คือคุณบอกว่าคุณคือคนเก่ง คุณเป็นคนเก่ง คนฉลาด คุณสามารถเรียนรู้ แล้วก็ทำอะไร ได้สำเร็จมาแล้ว จนเป็นเครื่องหมายการันตีว่า คุณมีสติปัญญา และเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่ง ถ้าเอ่ยถึงคุณ เขาจะรู้ว่าคุณเก่งอะไร ด้านไหน ไพ่ใบนี้จะบอกถึงตัวคุณเองค่ะ แล้วคุณทำอะไร ก็จะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว กล้าได้กล้าเสีย ถ้าคุณมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งใด คุณสำเร็จแน่นอน ขอให้มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ ขอให้คุณแค่มั่นใจค่ะ คุณทำได้แน่นอน มันเกี่ยวกับงานค่ะ มันหมายถึงการเริ่มต้น คนเก่งอย่างคุณทำได้ ไพ่บอกนะคะ อามาถึงวันที่ สิบเก้า ไพ่สี่ดาบ วันนี้ทั้งวัน ปล่อยปัญหามันไปก่อน คุณรอดูสถานการณ์ รอดูเหตุการณ์ รอฟังข่าวอย่างนี้นะคะ เออ อะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดไป วันนี้คุณจะนิ่งๆ จะไม่ร้อนรน จะปล่อยวาง อะไร จะเป็นยังไงก็ ไม่เป็นไร คุณ อยู่ในช่วงนิ่งกับปัญหา ยังไม่ลุกมาทำอะไร รอดูไปก่อน ถ้าเป็นการลงทุนจะทำอะไรคุณก็จะดูสถานการณ์ รอดูเหตุการณ์ฟังข่าวสารบ้านเมือง ว่าตอนนี้อะไรคือปัญหา ถ้าคุณคิดจะลงทุนเนาะ หรือบางคนเออรอให้เลือกตั้งผ่านไปก่อน หรือว่ารอ อ่า รอเงินทุน หรือ แล้วแต่ว่าคุณจะทำอะไร เป็นช่วงที่รอดูอย่างนี้นะคะ มาถึงวันที่ ยี่สิบ ชาววันเสาร์ ยี่สิบ เมษายน คุณได้ไพ่อัศวินเหรียญ คุณนี่เป็นคนที่มีหัวการค้า หรือว่ามีเป็นคนที่เป็นนักลงทุน หรือว่า คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในวันนี้นะ คุณจะคิดว่าจะทำโน่นทำนี่ สิ่งที่คุณคิดหรือการไปติดต่อเจรจา สำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน คุณทำได้ดีมาก หรือว่าการงานที่คุณทำอยู่ ให้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ วันนี้การเงินของคุณราบรื่น ตลอดทั้งวันนะคะ ทำมาค้าคล่องค่ะ วันนี้ นี่คือพลังงานโดยรวมของชาววันเสาร์นะคะ แม่หมอก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจ ให้ชาววันเสาร์ทุกคนในห้าวันนี้ ไม่มีอะไรที่คนวันเสาร์จะแก้ไขไม่ได้นะคะ ในที่สุด เรื่องการงานการเงินคุณก็รอดนะคะ แม่หมอบอก ขอบคุณผู้เข้ามาชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ